มาอย่างนี้ มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะไปต่ออย่างที่ผมพูด
การทำสวนยางมีภารกิจหลักในการให้ความช่วยเหลือเกษตร
นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมปฏิบัติการครูยางภาคอีสานตอนบนที่โรงแรมโคสะขอนแก่นค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่เร่งดำเนินการพัฒนาอาชีพเกษตรกรยางพาราอย่างครบวงจรและเพื่อให้เกิดแกนนำคือครูยางที่มีความรู้ความสามารถในระดับที่สามารถถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรยางพารารายอื่นๆได้
การยางแห่งประเทศไทย เอาเข้าสภาแล้ว ผ่านความเห็นชอบวาระหนึ่งแล้วขณะนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาเป็นรายมาตรา ในชั้นกรรมาธิการ ก็ผอ.วิทย์เนี่ยครับเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการที่นั่งพิจารณาอยู่ด้วยกัน เนื้อหาสาระมันอาจจะมีการปรับแก้ ไปบ้างเพราะฉะนั้นจะให้ผมมาเล่าความว่าเนื้อของพรบฉบับนี้สุดทางจะออกมายังไงเนี่ยมันเล่าตอนนี้ก็เล่าไม่ได้เพราะการอภิปรายแต่ละมาตราแต่ละคำพูดเนี่ยมันก็ใช้ความละเอียดใช้เวลา แต่ ได้ทำตามที่ได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติงานว่าพรบการยางที่ชาวสวนยางรอคอยเนี่ยก็จะนำเข้าสู่ การพิจารณาของสภา เอาเข้าใน นัดแรกฮะโทษประธานโทษเอาเข้าในนัดสุดท้ายวันสุดท้ายของสมัยประชุมที่แล้วเป็นกฎหมายฉบับสุดท้ายเสียบทันพอดี
ซึ่งมีชาวสวนยางพาราในภาคอีสานตอนบนที่ได้คัดเลือกให้เป็นครูยางกว่า เก้าร้อย คนค่ะ เข้าร่วมประชุมรับความรู้ต่างๆ พร้อมทั้งรับฟังเคล็ดลับการปลูกยางให้มีคุณภาพดีจากนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ โดยนายณัฐวุฒิ ใสเกลือกล่าวว่าภาคอีสานถือว่าเป็นภาคที่สามารถปลูกยางพาราได้ดีรองจากภาคใต้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรที่ปลูกมีความรู้ความเข้าใจอย่างดี แต่ก็มีบางส่วนที่ใจร้อนรีบกรีดยางเร็วกว่ากำหนดคือ สี่ ปี แต่นั่นเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสวนยางพาราในระยะยาว เนื่องจากหากกรีดยางพาราตอนต้นยางพารามีอายุ สี่ ปี จะทำให้ต้นยางพารามีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีค่ะ แต่หากกรีดยางพาราตามกำหนดครบ หก ปีครึ่งถึง เจ็ด ปี จะทำให้ต้นยางพารามีอายุถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี และยางพาราที่กรีดได้ก็จะมีคุณภาพที่ดี ทั้งนี้นายณัฐวุฒิ ใสเกลือยังได้กล่าวชื่นชมถึงเกษตรกรยางพาราจังหวัดบึงกาฬค่ะ ที่สามารถปลูกยางพาราได้มีคุณภาพดี และนำรายได้เข้าสู่จังหวัดเป็นลำดับหนึ่งของภาคอีสานอีกด้วย